ครับก็ ขอสวัสดีผู้ที่เข้าร่วมเสวนาทุกท่านเนาะ ก็ก็ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อน ผมชื่อภาคภูมิ อินแป้น เป็น เกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์มาสิบกว่าปีแล้วเกือบสิบห้าปีอยู่สุรินทร์เนาะ ตอนนี้ตำแหน่งตอนนี้ก็เป็น รองประธานกรรมการ สหกรณ์เกษตรอินทรีย์กองทุนข้าวสุรินทร์จำกัดเนาะก็จะเป็นโรงสีที่ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์อย่างเดียวเป็นผลผลิตอินทรีย์อย่างเดียวของสุรินทร์เนาะ ครับ ก็คงเป็น ผลกระทบจาก ปีที่ผ่านมาแล้วว่าสองปีที่สองปีที่แล้ว คือพอประกาศไอ้รัฐประกาศจำนำข้าวเนี่ยสมาชิกเนี่ยหดหาย <laughs> เยอะค่อนข้างเยอะเพราะว่าการประกันราคาสูงเนาะ มีคำพูด ง่ายๆของเกษตรกรที่เหตุผลที่เขาเลิกทำอินทรีย์ก็บอกว่าเฮ้ยมันง่าย เอาตีนเคียร์ๆก็ได้แล้วยี่สิบบาทเพราะว่าสุรินทร์มันปลูกข้าวหอมมะลิเนาะ ก็บอกว่าเอาตีนเคียร์ๆก็ได้แล้ว ก็คือ หว่านก็หว่านวันเดียวแล้วก็ หญ้ามาก็ฉีดยา ข้าวไม่งามก็ใส่ปุ๋ยก็คือมันง่ายมากกับการทำแล้วก็มันได้ราคาที่ยี่สิบบาท เกษตรกรก็เลยหันเปลี่ยน เยอะอยู่ผลกระทบปีที่แล้วเรา มีออเดอร์ของสหกรณ์เนี่ยเราขาดออเดอร์ข้าวไปตั้ง สามร้อยสี่ร้อย ตัน เนาะเพราะว่าเรามีออเดอร์มาก่อนแล้วก็เลยถามว่าปีนี้ รูปธรรมที่เราทำก็คือเราประกันราคาอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาท ต่อกิโลแล้วเท่ากับ สองพัน หนึ่งร้อย เอ่อ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อกิโลแต่จริงๆผมขายได้ เอ่อ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยกว่า บาทต่อกิโลเพราะว่าการจัดการข้าวคุณภาพก็คือเปอร์เซ็นต์สูงเท่าไหร่ ก็ราคาก็จะอัพขึ้นสูงขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้น จริงๆก็ถามว่าตอนนี้เนี่ย เกษตรกรก็เริ่ม คนที่ทำเคมีเนาะ <laughs> ก็เริ่มหันมาสนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ต้องต้องปรับตัวว่าเพราะว่าพวกนี้อ่อนไหวง่ายก็ต้องจัดการว่าคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนทั้งวิธีคิดของคุณด้วย ไม่ใช่บอกว่าเห็นตรงไหนเงิน ราคาดีกว่าก็จะไหลเข้าไปโดยไม่ไม่ปรับวิธีคิดไม่ปรับกระบวนการการปลูกการทำการการจัดการน่ะก็ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เราเจออยู่ของของสหกรณ์สุรินทร์นะ ถามว่า เอ่อเดี๋ยว คุยถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นของของเกษตรกรนิดหน่อยว่ามันมีปัญหาที่เรื้อรังมานานก็ที่ที่การส่งเสริมถามว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยดีไหมดีแต่ทำไมคนไม่ปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดล่ะ ก็อันนี้คือก็เป็นเหตุผลหนึ่งก็มีหนี้สินเดิมเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ที่ดินก็ หลายคนบอกว่า มีที่ดินน้อยกลัวไม่ได้ผลผลิตกลัวไม่พอกิน อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน แล้วก็ ปัญหาการ จัดการตนเองก็คือตั้งแต่การ คือเกษตรกรส่วนใหญ่เราต้องยอมรับว่าการรวมกลุ่มนี้ยากมากนะ ยากกับการที่จะคิดมาทำงานอะไรร่วมกันเนี่ยค่อนข้างยาก แล้วก็มักจะรอพึ่งโครงการจากรัฐเสมอว่าเฮ้ยเดี๋ยวรัฐช่วยเดี๋ยวรัฐให้ อันนี้คือคือที่ผ่านมา แล้วก็ขาดวิธีการที่จะคิดค้นหาวิธีการที่จะจัดการตนเองทั้งในรูปการรูปแบบการผลิตการจัดการผลผลิต อันนี้ก็คือเป็น ปัจจัย อันหนึ่งที่ที่ ที่เกษตร เกษตรกรต้องยอมรับนะแต่ผมเองก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังของเขา แล้วก็ทุนอันหนึ่งที่มัน บางทีการปรับปรุงการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตทั้งในครั้งแรกเนี่ยมันต้องใช้ทุนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ที่คิดว่ามันเป็นปัญหาให้การปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิต ของเขาเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก แล้วก็ จากจากโครงการของรัฐที่จะ ซึ่งผม ผมเองก็มีความเชื่ออยู่ว่า ภาคการเมืองกับ ภาคประชาชนเนี่ย มันมันไม่มีวันที่จะจะอยู่แบบไปด้วยกัน วินวินด้วยกันยาก เพราะว่าถ้าภาคประชาชนเข้มแข็งภาคการเมืองอ่อนแอฉะนั้นภาคประชาชนก็สามารถชี้นำว่าคุณต้องทำแบบนี้นะไม่งั้นผมไม่เอา อย่างเช่นโครงการจำนำที่ผมผมไม่ได้ไม่เคยร่วมโครงการจำนำของรัฐ เพราะนี่คือความเข้มแข็งของภาคประชาชนนั้นทำยังไงที่จะให้ คนทุกคนได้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 มีความเข้มแข็งแบบนี้ อันนี้ก็คือ แต่ถ้าภาคการภาคประชาชนอ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ยก็รอพึ่งจากรัฐอย่างเดียว เฮ้ยโครงการนี้ได้ก็ไปเฮโลไป ซึ่งไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ผมมีความเชื่อว่าเขารู้ รู้ปัญหานี้ แต่เขาต้องการควบคุม ควบคุมภาคประชาชนให้อยู่ที่จะนำไปสู่ผลประโยชน์ของของการเมืองเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นเนาะ ทีนี้ก็คง <laughs> เป็นข้อเสนอที่ ที่ เราคิดเรา วิเคราะห์หลายๆหลาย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 เรื่องเนาะว่าการ รัฐ จะต้อง ส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่ม รวมกลุ่มแล้วก็จัดการ คือไม่ไม่ได้บอกว่าการ รัฐจะต้องส่งเสริมคือไม่ไม่ไม่จำกัดจะต้องเป็นเรื่องของเอาสมมุติว่าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเดียวทั่วประเทศคือให้ส่งเสริมในในแนวที่ว่าชุมชน คิดยังไงมีมีประเพณีวัฒนธรรมยังไงมีระบบ ภูมินิเวศยังไงก็ให้ส่งเสริมให้ให้เกิดการจัดการตนเองตามตามนิเวศตามความ ประเพณีตามวัฒนธรรมของเขาเพื่อที่จะให้เกิดการเรียนรู้และก็พัฒนาด้วยตัวของเขาเองอันนี้คือข้อหนึ่งเนาะ รัฐ จะต้องส่งเสริมอย่างจริงจัง เอ่อ เดี๋ยวผมสายตาไม่ค่อยดี <laughs> ที่เขียนไว้ รัฐต้องส่งเสริม การงด การใช้สารเคมี เพราะว่า อันนี้เป็น ปัญหาค่อนข้าง รุนแรงทั้งทั้งในตัวต้นทุนการผลิตเนาะ และก็ความปลอดภัยทั้งคนกินและคนผู้บริโภคด้วย อันนี้ จากโครงการที่มัน มันบอกว่าจำนำทุกเม็ด ชาวบ้านก็ทุ่มเต็มที่เลยนั้นเป็นมหากรรมของการใช้สารเคมี ว่ามันจะต้องทำให้ได้ผลผลิตเยอะเพราะ ทำได้เท่าไหร่ก็รัฐก็เอาหมด เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดการ เร่งอย่างมหาศาล อันนี้ก็คือสิ่งที่ที่รัฐจะต้อง งดการส่งเสริมพวกนี้โดยเด็ดขาดเช่นอย่างเช่นก็ห้ามนำเข้าห้ามในสารพิษที่มันมีความร้ายแรงและตกค้างอยู่นานเนี่ยอันนี้ก็ รัฐจะต้องช่วยการควบคุมพวกนี้ด้วย อันที่สามเนาะ เอ่อ อันนี้ก็คือผมมองมองข้อเสนอพวกนี้เป็นอาจจะ โยงไปสู่เกษตรกรรายย่อย เพราะว่าค่อนข้างห่วงกับเกษตรกรรายย่อย คือคนที่มีนาไม่เกินห้าสิบไร่อะ ค่อนข้างจะถือว่ายากจน แล้วก็มีความอ่อนไหวพอสมควร แต่ถ้าคนที่มากกว่านี้แล้ว ก็ถือว่าค่อนข้างรวย เพราะว่าโดยเฉพาะถ้าร้อยไร่ขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีปัจไอ้เครื่องอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะรถเกี่ยวไม่ว่าจะรถไถนา รถดำรถวะคือมันมีปัจจัยมันพร้อมเพราะฉะนั้น ก็ ผมอาจจะให้อยู่ลำดับที่สองว่าลำดับแรกเนี่ยผมห่วงเรื่องเกษตรกรรายย่อยของเรา เพราะฉะนั้น สิ่งที่ที่จะ ส่งเสริมให้เขาทำสินค้าที่มันแปลกที่มันแตกต่างจากคนอื่นแล้วก็ต้องว่าทุกอย่างที่จะสนับสนุนหรือส่งเสริมเรื่องงานที่มันจะเกิดขึ้นได้เร็ว ก็คือมีทั้งการส่งเสริมการปลูกทุน แล้วก็ การรับซื้อผลผลิต อันนี้เรามองไปถึงว่าทำยังไงที่จะเชื่อมโยง ผู้บริโภค ในเมืองในสังคมเราเนี่ยจะให้จะบอกว่าไม่ไม่ใช่ซื้อข้าวกินอย่างเดียว แต่ให้ซื้อทั้งวิถีชีวิต ซื้อทั้งความอยู่รอดของคนคือลดพยายามลดช่องว่างระหว่าง ความจนกับความรวยให้มากที่สุด โดยสนับสนุนกลุ่มพวกนี้เนี่ยผมว่ามันมันก็จะลดปัญหากันได้เยอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่เป็นข้อเสนอก็คือ ทุน ทุนรัฐรัฐจะต้องไม่ให้ไม่เอาเงินไปให้แต่สนับสนุนด้วยการไปตั้งเป็นกองทุนเพื่อที่จะจัดการโดยเพราะว่า แต่ละกลุ่มแต่ละองค์กรที่มีอยู่ในในในชุมชนในท้องที่แล้วเนี่ย เขาสามารถ เขามีวิธีการมีกฎระเบียบของเขาอยู่แล้วก็ไปจัดการตรงนั้นได้รัฐไม่ต้องไป ไปชี้ว่าต้องทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ เอาเงินแล้วก็ ตั้งกระบวนการตรวจสอบการใช้เงินอย่างชัดให้เข้มข้นเพื่อไอ้โปร่งใสเนี่ยและให้เขาจัดการ อันนี้ ผมว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกษตรกร เรา มีความยั่งยืนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และอีกอันหนึ่งที่ ขาดไม่ได้ ก็คือเวลาส่งเสริมแบบนี้แล้วรัฐอย่าไปออกนโยบายที่มันไปทำลายเขาอย่างเช่นทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยไปออกนโยบายโครงการจำนำข้าวไอเราก็แทบอยู่ไม่ได้คือลูกค้าต้อง ต้องบอกว่า ปีนี้น่ะ อ้างเขาว่าฝนแรงมากอะไรมากเพราะว่าได้ข้าวไม่เต็มโควต้าที่ออเดอร์ที่เขาสั่งเนาะ ว่าพี่น้องก็ เอาข้าวไปเข้าโครงการจำนำหมดอย่างเช่นเป็นต้นแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อาจจะเห็นแย้งกับ กับพี่นิดหนึ่งเนาะ เป็นข้อเสนอของของเกษตรกรรมทางเลือก ที่เราเคยเสนอเมื่อปีที่แล้วว่า ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ที่มันเป็นวิกฤตคือคือข้าว ที่มันขายได้นะตอนนี้ก็ที่ราคาสูงก็คือหนึ่งเกษตรอินทรีย์สองเมล็ดพันธุ์คือเมล็ดพันธุ์ถ้าเกษตรกรจัดการดีๆเนี่ยขายถึงยี่สิบห้าเนาะ ถือว่ามูลค่าก็เยอะ อันนี้คือคือที่สิ่งที่ที่เราจัดการได้แล้ว แต่เราห่วงเรื่องนี้ที่ที่เรานำเสนอว่าเสนอเมื่อปีที่แล้วว่า รัฐจะต้องส่งเสริมให้กลุ่มองค์กรชาวบ้านเนี่ยผลิตตรงนี้เพราะว่ามันเป็น ผลประโยชน์มหาศาล เพราะว่านาถ้านาหวานเนี่ยก็หวาน ในไร่หนึ่งก็เกือบ คือไม่ต่ำกว่ายี่สิบกิโลละ ถ้าคูณดิ คืออันนี้อย่างต่ำยี่สิบห้า กลางแล้วยี่สิบแปดถ้าดีหน่อยก็สามสิบเนาะ ซึ่งราคามันจะทำให้เกษตรกร รายย่อยเนี่ยอยู่ได้นะ แต่รัฐ ก็จะต้องคืออันนี้เป็นข้อเสนอของพวกเราว่ารัฐจะต้องควบคุมเรื่องนี้ให้เป็น สิทธิ์ของเกษตรกรโดยพืชหลักไม่ได้มองเรื่องข้าวอย่างเดียวเนาะเรามองเรื่องพืชหลักที่มีคนปลูกเยอะๆเนี่ย รัฐจะต้องควบคุมให้เกษตรกรเป็นคนจัดการและรัฐก็ค่อยสนับสนุนในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบการเช็คอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะลดช่องว่างคือเกษตรกรมีรายได้เยอะ ลดช่องว่างตรงนี้ได้เยอะนะอันนี้ก็ เกินหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ ก็คงเป็นข้อเสนอประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอบหลังก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ